Redmonster
Redmonzter เว็บไซต์สุดว้าวที่มีสินค้าเด็ดโดนใจที่จะเป็นเพื่อนคุณในทุกจังหวะชีวิต สนุกไปกับครอบครัว Redmonzter สุดกวนที่จะยกขบวนสินค้าเด็ดๆ gadget โดนใจเพื่อทุกคนในครอบครัวมาให้เลือกช็อปกันแบบล้นเว็บ พ่อเรดกับแม่เรดจะชวนมาเลี้ยงลูกแบบคู่ๆกับสินค้าสุดเจ๋งเพื่อการเรียนรู้อย่าง STEM Education Media Lab Equipment รวมไปถึงดูแลสมาชิกในบ้านด้วยสินค้าสุขภาพที่ใช้แล้วต้องร้องว้าว พี่เรดตัวกวนมาช็อปสินค้าตามเทรนด์ lifestyle and gadget และ stationery น่ารักน่าใช้ ที่วัยรุ่นว้าวุ่นต้องมี และน้องเรดตัวเล็กจะพาไปสนุกกับของเล่นสุดจี๊ด มีให้เลือกครบทุกวัย เสริมพัฒนาการให้แบบรอบด้าน ช็อปสนุกมีสินค้าครบทุกความต้องการช็อปเลยที่ Redmonzter หรือจะช็อปที่ Shopee Lazada ก็ได้นะ มีโค้ดส่วนลดรออยู่เพียบช็อปเลยไม่ต้องยั้งกับ Redmonzter สินค้าเด็ดโดนใจที่จะเป็นเพื่อนคุณในทุกจังหวะชีวิต